เดี๋ยวเราไปดูเรยาเดอะมิวสิคัลกันก่อนคุณผู้ชม ก็เป็นอีกหนึ่ง musical อีกหนึ่งเรื่องที่หลาย ๆ คนจับตามองนะ เพราะว่าเป็นการนำเอาบทประพันธ์ชื่อดัง แล้วก็ละครชื่อดังที่เคยสร้างชื่อเสียงแล้วก็เรียกเรตติ้งเรียกกระแสนิยมทางโทรทัศน์เนี่ยมาเป็นละครเพลงแบบ musical นะคะ ซึ่งงานนี้แน่นอนถ้าพูดถึงเรยา จะไม่ใช่ชมพู่อารยาก็คงเป็นไปไม่ได้ งานนี้เขาก็ใกล้จะเปิดแสดงเต็มทีแล้ว ก็เลยจะขอไปดูความคืบหน้าถึงการซ้อม หลาย ๆ คนสงสัยว่า เอ๊ะ ชมพู่จะร้องเพลงได้หรือเปล่า จะเป็นยังไง เธอทุ่มเทขนาดไหน ไปชมบรรยากาศการซ้อมกันเลยค่ะ
รักคือสายน้ำที่ไหลเชี่ยว ไหลพ้นทิศเดียวไม่ย้อน
บทเพลงทางรักของเรยาที่ถูกถ่ายทอดผ่านเสียงร้องของนักแสดงมากฝีมือ อย่างชมพู่อารยาเอฮาเกตนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งเนื้อร้องและทำนองใหม่ที่ถูกแต่งขึ้นสำหรับ มิวสิคัลละครเวทีที่สร้างขึ้นจากบทประพันธ์เลื่องชื่อของถ่ายเถาสุจริตกุลอย่างดอกส้มสีทอง ที่ก่อนหน้านี้ได้ถูกดัดแปลงนำไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์โดยค่ายบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันซึ่งกำลังจะเปิดม่านแสดงในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ โดยนักแสดงนำที่ผันตัวมาเล่นละครเวทีรูปแบบมิวสิคัลเป็นครั้งแรกในชีวิต อย่างชมพู่อารยาบอกว่าประสบการณ์ครั้งนี้ถือว่าท้าทายความสามารถ เนื่องจากตนเองมีมาตรฐานทางด้านการร้องเพลงด้อยกว่านักแสดงคนอื่นๆ จึงต้องฝึกฝนหนักเป็น2เท่า และพยายามที่จะไม่สร้างความกังวลให้กับตนเอง เพื่อให้วันแสดงจริงซึ่งมีทั้งหมด 20 รอบผ่านไปอย่างราบรื่นค่ะ
ของเราแนบใจ เอาไว้
ก็ในส่วนของเพลงชมก็ต่อครบทุกเพลงแล้วอะค่ะ ก็ เรียกว่า ยากกว่าที่คิดค่ะ <laughs> คือจริงๆตอนแรกก็รู้ว่ามันคงยากแล้วก็มีอะไรที่แบบซับซ้อน เยอะเพราะว่ามาตรฐานก็ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะแต่ว่าใจจริงตอนแรกก็คิดว่าไม่อยากจะกดดันตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องศิลปะนะเป็นเรื่องการร้องเพลงอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบฟรีอยากจะสบายอยากเป็นอิสระแล้วก็ทำมันให้ได้ดีก็เลยพยายามแบบไม่เครียดกับมันแต่ว่าพอมาซ้อมบ่อยๆมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมมันก็เฮ้ยมันแอบเครียดเหมือนกันเพราะว่ามันคือแต่ละวันเราก็คาดหวังว่าเราจะต้องทำได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นสัปดาห์นึงคือถ้าเต็มๆเลยก็จะ ประมาณ4วันค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะตอนนี้คือทุกคนให้กำลังใจแล้วก็ ยอแล้วก็ปาดอกไม้ใส่ชมเยอะมากจริงจนชมบอกว่าเอ้ยแบบอย่าเพิ่งยอฉันขนาดนั้นเดี๋ยวฉันทำได้ไม่ดีเท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็ท้าทายอะสำหรับชมนะมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากก็รู้ว่ามันเป็นการเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เรารู้ว่า เราไม่เก่งเท่าคนอื่นแล้วก็ด้อยเท่าคนอื่นด้อยกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าโอกาสนี้มันไปแล้วเรา จะมีโอกาสนี้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า เอาวะอะไรเงี้ยชมไม่อยากจะให้มันเกิดความกังวลคือ แผนความตั้งใจของชมก็คือว่า เราต้องทำทุกอย่างให้เป็นออโต้ให้มันฝังเข้าไปในตัวเราให้มันเป็นเลือดเป็นแบบอยู่ในเลือดเลยอะก่อนวันที่เราจะเล่นเพื่อที่ วันนั้นเราจะมีสิ่งที่กังวลน้อยที่สุดอาจจะมีความตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างแต่ว่ากว่าจะถึงวันนั้นตั้งใจว่าทุกอย่างมันต้องแบบมันต้องเป็นออโต้แล้วซึ่งสิ่งที่ชมกังวลมากที่สุดก็คือคงจะเป็นเรื่องของการร้องในเรื่องบทไม่เท่าไหร่ตอนนี้ก็จำได้เกือบทั้งเล่มแล้วอะ ก็เลยคิดว่า โฟกัสเรื่องการร้องที่สุด
จากดอกส้มสีทองบนจอแก้วสู่เรยาเดอะมิวสิคัลบนเวที เพราะความบิดเบือนของเนื้อเรื่องและตัวละครที่เกิดขึ้นในบทละครโทรทัศน์ จากการประพันธ์ของอาจารย์ศัลยาสุขนิวัฒน์จนได้รับรางวัลจากหลายเวทีสาเหตุนี้ จึงทำให้เกิดละครเวทีที่ถ่ายทอดชีวิตของเรยาวงศ์เสวตโดยผ่านการกลั่นกรองมาจากผู้ประพันธ์นวนิยายดอกส้มสีทอง นั่นก็คืออาจารย์ถ่ายเถาสุจริตกุล ซึ่งนักเขียนชื่อดังบอกว่าเรยาเดอะมิวสิคัลจะบิดเบือนเหมือนละครโทรทัศน์ไม่ได้ เนื่องจากตนควบคุมการผลิตทุกขั้นตอน โดยยึดมั่นในคำว่าศีลธรรมที่อยู่คู่กับสังคมไทย พร้อมเผยถึงการซักซ้อมว่าอยู่ในขั้นที่พอใจเป็นอย่างมาก รวมไปถึงเอ่ยปากชมนักแสดงนำอย่างสาวชมพู่อีกด้วยล่ะค่ะ
เรียนมาทุกวันทุกครั้งที่มีซ้อมก็พอใจนะคะแล้วก็ดีใจหนูชมพู่เป็นเด็กที่น่ารักมากเลยเธอไม่ได้เคยถือตัวว่าเธอเนี่ยเป็น ซูเปอร์สตาร์หรือดาราใหญ่ขนาดนั้นนะเธอพร้อมเสมอที่จะ ฟังคำแนะนำแล้วก็ ว่าง่ายเพราะเธอเป็นเด็กฉลาดแล้วมีความสามารถนี่มีความสุขมากแล้วก็ดีใจมากที่เธอมาร่วมงานบิดไม่ได้ค่ะไม่ยอมให้บิด
นี่คือเล่นตามสเปคอาจารย์ที่อาจารย์อยากให้เป็นอย่างนี้เลยจริงๆเลย
ค่ะ ค่ะแต่เราก็เน้นหนักไปแต่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนะคะเขาก็มี บุคลิกเฉพาะตัวคือไม่ใช่ว่า เลวหรือก้าวร้าวไปหมดตั้งแต่ต้นจนจบอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่อันนี้บางทีก็ จะต้องบอกเหมือนกันบอกว่าคนเราเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีดีมั่งเลวมั่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมอย่างอารมณ์เนี่ยมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยข้อสำคัญน่ะคือเรื่องนี้ดิฉันบอกแล้วว่า
แต่ว่า
เน้นหนักไปในด้านนวนิยายมากที่สุดเพราะฉะนั้น คือไม่มันคงจะไม่มีอะไรที่เป็น เช่นเดียวกับ ละครโทรทัศน์สักเท่าไหร่นะคะก็เอาแบบนวนิยายอ่ะซึ่งทุกคนก็ให้ความ นับถือพอสมควรเพราะว่าทุกคนก็มีความเห็นว่าถ้าไม่มีเรื่องมันก็ไม่ได้มันก็ต้องตามเรื่องเรื่องที่นั่นรู้สึกจะ แปลกหน่อยคือว่าดิฉันเป็นคนที่ อาจจะเป็นเพราะดิฉันอายุมากแล้วนะดิฉันมีความยึดมั่นอยู่กับเรื่องศีลธรรมแรงมาก คือคุณจะสังเกตว่าระยะของดิฉันก็อาจจะมี ผู้ชายหลายคนจริงแต่เขามีทีละคนนะ ดิฉันถือเรื่องนี้ นะคะ แล้วการที่ก้าวร้าวกับพ่อแม่นี่ดิฉันก็ค่อนข้างถือเพราะดิฉันไม่เคยทำ ลูกดิฉันไม่เคยทำเพราะนั้นก็เลยคิดไม่ออกว่าทำแล้วมันจะเป็นยังไง อะไรอย่างนี้ก็มีหลายๆอย่างนะคะซึ่งมันไม่เหมือนกับที่ดิฉันวาดภาพเอาไว้แต่ก็แล้วแต่ก็เห็นว่าเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องที่เอาไปทำละคร ก็แล้วแต่แต่นี่ถ้าเผื่อว่าจะทำต่อไปคงต้องคุยหน่อย
สำหรับเรยาเดอะมิวสิคัลนั้นเตรียมเปิดม่านการแสดงในวันที่ 14 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 7 ตุลาคมที่จะถึงนี้ ทั้งหมด 20 รอบด้วยกัน ซึ่งนอกเหนือจากนักแสดงนำอย่างชมพู่อารยา ที่ร่วมถ่ายทอดอารมณ์เสียงร้องด้วยแล้ว ยังคับคั่งไปด้วยนักร้องคุณภาพจากแชมป์จากเวที Thailand Got Talent Season 1 อย่างน้องไมล่ามณีพัฒสอนในบทเรยาตอนเด็ก ป่านวงวีทริโอกับบทเด่นจันทร์คู่แค้นของเรยา และอีกมากมายที่ร่วมสมทบบนเวทีมิวสิคัลครั้งนี้ค่ะ
รักคือสายน้ำที่ไหล
ใช้ชีวิตอยู่แบบปกติแต่ชมพู่อารยาก็ยังถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับพลอยเชอร์มานเพราะฝีมือของนักเลงคีย์บอร์ดบนอินสตาแกรมจนได้ ล่าสุดเจอเข้ากับตัวเองถูกแขวะผ่านโลกไซเบอร์เพราะโพสต์รูปตัวเองซะเยอะว่าเป็นนางเอกที่แฟชั่นเยอะมากไปซะหน่อย งานนี้สาวเจ้าไม่แคร์ทั้งเรื่องก่อนหน้านี้และเรื่องล่าสุด โดยบอกว่าเป็นธรรมดาที่คนดังอยู่ในที่สาธารณะจะโดนจับจ้อง แค่ไม่สนใจสักอย่างก็ทำอะไรตนไม่ได้ ซึ่งดาราแต่ละคนก็มีวิธีจัดการในแบบของตนที่แตกต่างกันไป อย่างสาวพลอยที่เป็นเพื่อนสาวก็แบบตรงๆ แต่หากตนก็จัดการบล็อกให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยละค่ะ
อ๋อคนนั้นคนนั้นเลยแล้วอ๋อคนนั้นคนนั้นโอเค
คนนานแล้ว
ก็ไม่มีอะไรอะ ก็ปล่อยผ่านนะคะก็ไม่มีอะไรมันก็ คือ social network อะนะมันก็ เรา อยากจะเล่นก็ต้องทำใจตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยชมไม่เอาเลยนะชมไม่เล่นอะไรสักอย่างเลยก็มาเดี๋ยวนี้ก็เอากับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเล่นแล้วก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะมันก็ เหมือนกับว่าก็เปิดโอกาสให้ทั้งคนที่รักแล้วก็คนที่ไม่ชอบเราได้มาแสดงความคิดเห็นในพื้นที่ของเรามีวิธียังไงอะคะ ก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างอะไรเงี้ยก็เลือกอ่านที่คนที่เขารักเราอะไรเงี้ยก็อย่าไป อะไรมากคือจริงๆชมเข้าใจแหละคนเราบางวันมันเหนื่อยมัน เวลามันเจออะไรแบบนี้มันก็ดาวอ่ะมันฟังมันได้อ่านได้ฟังเลยมันก็รู้สึกดาวแต่วันไหนเราแข็งแรงแข็งแรงหน่อยแล้วก็ เชิดใส่อะไรเงี้ยไม่ได้สนใจก็มีบ้างอะค่ะมันก็ต้องมีบ้าง ก็ถ้าเขามาบ่อยๆถ้าเขารังควานเรามากก็บล็อกเขาซะอะไรเงี้ยยังไม่ได้คุยกันเลยก็นั่นแหละตั้งแต่เกิดเรื่องก็เห็นเขาในข่าวอยู่อะไรเงี้ยเห็นเขาในข่าวอยู่ก็นั่งปรบมืออยู่หน้าทีวี <laughs> แต่ก็ <laughs> ปรบมืออยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ยังไม่ได้เจอกัน
ไม่เพียงแค่มีชื่อของชมพู่อารยาและพลอยเชอร์มานเท่านั้น ที่อยู่ใน list คนดังของมือดีบนอินสตาแกรมแต่นางเอกตัวแม่อั้มพัชราภาก็โดนปั่นป่วนอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ